สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอำภาพรประเมินชัยนะคะ เลขที่ 32 นะคะ จะมาพูดถึงหนังสือเรื่องพ่อรวยสอนปลุกอัจฉริยภาพทางการเงินนะคะ พ่อรวยสอนไว้ว่าไม่ว่าเราจะเป็นคนจนหรือคนรวยนั้น จะต้องมีปัญหาทางด้านการเงินด้วยกันทั้งนั้น ซึ่งหนทางเดียวที่จะทำให้เราร่ำรวยได้ นั่นก็คือเราจะต้องลงมือแก้ไขปัญหาทางด้านการเงิน ซึ่งแต่ละคนนั้นจะต้องเรียนรู้การจัดการในเรื่องของเงินด้วยความฉลาดทางการเงิน ซึ่งความฉลาดทางการเงินจะประกอบไปด้วย 5 อย่างนะ5ประการดังนี้นะคะ 1นะคะ เราจะต้องทำเงินให้มากขึ้น ก็คือการที่มีความฉลาดในการทำเงินหรือหารายได้มากกว่า ก็ย่อมจะเป็นคนที่มีความฉลาดในข้อนี้มากกว่านะคะ ยกตัวอย่างเช่นว่าคนที่มีรายได้ 1 ล้านเหรียญต่อปี ก็จะมีความฉลาดทางการเงินมากกว่าคนที่มีรายได้เพียง 3 เหรียญต่อปี อย่างไม่ต้องสงสัยนะคะ แต่ถ้ามีรายได้เท่ากันก็จะมาดูกันว่าใครที่เสียภาษีให้กับ ใครที่เสียภาษีแล้วก็ปกป้องเงินได้มากกว่ากัน 2นะคะ การปกป้องเงินที่หามาได้ก็คือเราจะต้องปกป้องคุ้มครองเงินที่เราหามาได้ และถ้าเราขาดความเชื่อมั่นในข้อความฉลาดในข้อนี้ ก็จะต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลที่สูง 3 การจัดทำงบประมาณให้เงินของคุณเป็นกิจกรรมที่ต้องอาศัยความฉลาดทางการเงินค่อนข้างสูง ดังนั้นหากว่าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จ ในเรื่องของเงินจะต้องกำหนดงบประมาณให้มีเงินที่เงินเหลือหรือสิ่งสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง 4 นะคะ การสร้างทางทวีให้เงินของคุณ ก็คือการฝากเงินให้กับธนาคารแล้วก็กองทุนในกองทุนรวม 4 การจัดทำการข้อมูลข่าวสารทางการเงิน ถ้าคุณมีข่าวสารที่ดีนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มพูนความสามารถทางการเงิน แต่ถ้าหากคุณมีความรู้ทางการเงินอ่อนปวกเปียกข้อมูลทางการเงินที่คุณจะได้รับ ก็จะกลายเป็นดาบสองคม แล้วก็ มันจะทำให้การลงทุนของคุณนั้นสับสนนั่นเองนะคะ พ่อรวยก็สอนไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ